มีไดโนเสาร์เหยาะเหยียบ
ครั้งแรก
ทับดี อาราม ตัก ติ๊กตักติ๊กตัก
เดี๋ยวตรงนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเป็นทริป1วันของเราที่เราจะมาเที่ยวนครนายก ก็จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
Yes!
สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นทริปที่เรามาเที่ยวนครนายกกันนะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวอุโมงค์ป่าไผ่วัดจุฬาภรณ์วนารามครับ สำหรับภายในวัดนะครับ ก็จะมีอุโมงค์ป่าไผ่ ซึ่งดูแล้วสวยงามมากเลยครับ เหมาะแก่การถ่ายรูปและก็นั่งพักผ่อน ส่วนด้านในเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นู่นฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ
เขาให้ตรงนี้นะเขาให้ตรงนี้
ก็ห้อยตรงนี้ไง มานี่ดิ มาตรงนี้ได้ไหม ทำไมเราไม่ไปที่ร่มๆด้วยน่ะ ไกลๆคนเหรอ
ฉันถ่ายให้
อันนี้เราก็จะมาใส่อะไรนะ เอาตรงนี้เหรอ
คืออะไรไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ นี่
เอาตรงไหนวะ ตรงมุมนี้เหรอ
นี่ไงตรงนี้ นู่นของเราอยู่ตรงนู้น แต่ว่ามันสวยมาก เห็นปะ ตรงนี้มันจะเป็นโคม ตรงนี้จะเป็นโคมแต่ตรงนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เห็นแน่เลย
อันนี้เป็นโคม ตรงนี้มันจะเป็นโคม อ่ะ
ไปว่าเราไปไหว้พระกันต่อเลยครับ เลย
มาเข้า
ไปเข้าฝั่งนู้น
ทางแม่บอก ก็จะมีที่ให้มัดอันนั้นด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปเอามามัด
ใช่ มัดอะไรเหรอ อ๋ออันนี้คืออะไรจองเอ้ยอันนี้ก็เป็นโคมไฟนะ
มันเหมือนเป็น
ใช่อันนี้ก็เขียนเหมือนกัน
แต่ว่าเขาใส่อันนั้นก่อนไง
สวยเนาะ
สวย
เฮ้ยใส่ตรงนี้ก็ได้
เออว่ะ
ตรงนี้ก็สวย ก็อันนี้จะเป็นเหมือนโคม ก็ร่วมทำบุญ ก็เราก็ร่วมทำบุญแล้วก็เอาโคมมาติด ครับผมอ๋อตรงนี้ก็สวย อันนี้เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนครับ เอาไปสิ สวย ลมมา
ของเราหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
ของเราใช่ไหมนี่ ใช่ไหม เฮ้ยของเราจริงๆด้วยร่วง
เขาไปให้ใหม่เหรอ
<laughs> เอาไปห้อยใหม่ เมื่อกี้
เราต้องล็อกดี
เมื่อกี้ลมพัดของเราร่วง
ๆล็อกดีๆลำนี้ร่วงแน่นอน
เอาไปใส่ฝั่งต้นไม้ไหมร่มเย็นดี ไม่นี่เอาใส่นี้ไม่ใช่ เออ
เออนี่ฉันทำให้ใหม่แล้ว
นี่ไงเราก็ไปใส่ฝั่งเปลี่ยนฝั่งนี้ไป นี่เราก็จะมาใส่ใหม่ครับเมื่อกี้ร่วง เมื่อกี้ของเราร่วงนี่เราจะมาใส่ตรงนี้ นี่ไง ฮะ
มันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าร่วงเต็มเลยนี่
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็ปกติแหละก็ไม่แน่นว่าไม่ได้เป็นอะไร
มัน
แต่บังเอิญเรามาเจอพอดีไง แต่พอดีเรามาเจอพอดีด้วย
มาดู
ใช่ครับ มันเก็บไปเพราะว่าร่วง
ตรงนี้ร่วงเต็มเลยค่ะ
มันเก็บไว้หรือเปล่า อะ เอาไม้กายสิทธิ์ไปคืน อันนี้คืออะไร อ๋อเป็นเสาหลักลง
วัด
อ๋อเป็นขององค์อันนี้ไง เข้าไปไหว้ไหม แผ่นปิดทองหนึ่ง แผ่นปิดทองด้วยเหรอ
ทองมีตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ไง
อันนี้เหรอ
ใช่ เอาคนละชุดสิ
อ่ะ ให้ฉัน
ผูกต่อฉันเนี่ยของฉันอันนี้
ผูกต่อเลยเหรอผูกได้เหรอ
ต่อฉันก็ได้ผูกต่อฉันเลย
อ้าวเหรอ
อืม
นี่คือช่อฟ้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ ผูกด้วยกัน
อืม <laughs> ผูกเป็นโบเลย เนี่ยอันนี้ปิดทองจะไปปิดที่ไหน ปิดทองปิดที่ไหนเหรออ๋อนี่ไงช่อฟ้า แล้วอันฝั่งขวาก็จะมีเป็นร้านขายของครับ
นู่น
เอาไหมเป๊ปซี่ไหม
เขาว่า เอา
เอาไหม
เอาโค้กแก้วหนึ่ง
อ่ะเอาโค้กมา เอาโค้กแก้วใหญ่ครับ เท่าไหร่ครับ
ฉันติดป้ายอยู่ฉันเห็นหมกโมเป็นลูกเลย
อะไรอีก แต่เราก็มีหมดแล้วนะ ลูกชิ้นก็มีละ
จ้าไทยกี่บาท
ฮะ
ไอติมอะไรวะ
ไอติมเหรอเอาอีกเหรอ ถ้าไปเอาสิ นี่ไงไอติมร้านเนี่ย
โอ้
ข้าวตักแตก
ใช่
บอกเป็นไปยางบอกไป
เอาลูกเลย ลูกละ60
แล้วแต่
หนูเอา3 ลูก 100เลย
แล้วแต่จอง
เอาไหนดีคะลูก
เอา3 ลูก 100
จ้ะอันนี้3 ลูก 100
ค่ะ
เอา3 ลูก 100เนาะ สแกนใช่ไหมคะ
ครับผม
เลือกเองไหมคะหนูเลือกไหม มีกินนารีกับแตงลาย
เอา
ถ้าสีดำเป็นกินนารีมันจะออกแบบเนื้อก็จะออกแบบ หวานเนื้อทราย
เอาเองก็ได้ค่ะ
ได้จ้ะเลือกมา จ้ะ
เอา
มันเป็นแตงคัดไงอันลูกนี้เยอะใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ได้จ้ะ ถ้ามีดแรกมันจะแดงแล้วหวาน
มาถือ
ถ้าเป็นแตงปัดนะพี่บางทีผ่ามา5-6 ลูกไม่ได้กินเลยขาวหมดเลย จ้าสแกนใช่ไหมคะ
สแกน ครับ
ถ้าสีแดงเป็นกินไอ้สีดำเป็นกินนารี
อันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฉันถือ
ให้ฉันถือก็ได้ ฉันถือเองมันหนัก
เหรอ
เออลองถือดูสิ
ขายมะยงชิดหน่อยสิ มะยงชิดก็มี
อ๋อเหรอมะยมชิดก็มี
นี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่ามะยงชิด
ใช่มะยมชิดคือมะยมใช่ไหม
มันเหมือนลูกมะปรางนั่นแหละ
เหรอ
เออแต่มันจะเปรี้ยวจะหวานก็แล้วแต่
มีถ่านด้วยนะ
นี่ก็
โอ้ย ได้แตงโมมาครับผมได้แตงโมมา3 ลูก 100 จุ๊บ จุ๊บ แง้ม กินเข้าไป ก็อันนี้ เป็นอาหาร บ่ายเราครับ
อืม ค่ะ
เนื้อก็จะเป็นที่เราห่อมาจากบ้าน มาปิกนิก
แซ่บกัน พี่ชายกับแสบคือกัน ตั้งไว้ที่ละ
ปุ๊บ
เลือกกระดูก
อร่อยไหม หมาใครไม่รู้ มันนำพวกมันมาแล้วครับ ไม่หรอ
ไม่หวานมากเลยสอง
จะมีเจ้าของ
ทุกวันค่ะ
ไม่ตัวนี้ มันอ้วนสงสัยเป็นหมาเลี้ยงแล้วเลย
ไอ้อ้วนมากๆเลย มันหอมหรือเปล่าอ่ะ
มันเหงาเหรอมาหาหมูมันเหรอ <laughs> ทำไมตั้งใจไปกินเขาหรอ
อืม
เอาไหมลูก
แป๊บนึง
เจ้าฝานนี้ไหม
ฝามันอยู่ข้างในหรือเปล่าตัวเนี้ย ระวังนะ
น่าใจอ่ะ
อยู่ตรงฝา ตรง
อ่ะแข่งกัน เฮ้ยตัวนี้ไม่กินเหรอ
กินไหม กินไม่เป็นหรือเปล่า
ทำไมตัวนี้กิน <laughs> ตัวนี้กิน
ตัวนั้นกินไหม
มันไม่กิน มันไม่กินวะ
อ้าวเธอกินไม่เป็นเหรอ มันคือลูกชิ้น
มันกินไม่ใช่เหรอลูก
มันไม่กินจัง
ตอนนี้กินไหมเนี่ย
กินก็ได้ว่ามันไม่กินว่ะ
มันไม่กินวะ
มันไม่เป็นไรหรอก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย กินข้าวเสร็จแล้วครับก็จะไปจุดหมายต่อไปเลยจะไปไหนยังไงไปดูกันครับผม แล้วก็มาถึงแล้วครับสะพานทุ่งนาน้อย นครนายก เป็นของเก่าโซนนี้จะเป็นโซนของเก่านะครับ ซึ่งมีของเก่ามากมายให้เราเลือกดูได้เลยครับ ก็เข้ามาโซนแรกก็จะเป็นโซนเหมือนของเก่าเนาะ ใช่ใช่ใช่ ครับไป
มีโทรศัพท์ด้วย
ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลห้ามจับนะ
เหรียญ5 บาทเหรียญ5 1เหรียญ โทรเรียกวิทยุเหรียญ5 บาท2เหรียญ อ๋อนี่โทรเรียกเหรออันนี้โรงเรียนเลย
โรงเรียน จุฬาลงกรณ์ จุฬา
จุฬาลงกรณ์วิทยาลัยปทุมธานี
ภรณ์ จุฬาภรณราชวิทยาลัย หัวเราะ ขายหัวเราะ
ซ้อน อันนั้นเลยลูกคิด
ลู
ใช่ไหม
กคิดเงิน หนังสือการ์ตูน
มันเจอการ์ตูนขายเหรออันนี้เป็นเหรียญ
นี่ไง มีเหรียญด้วย
เป็นเหรียญ
ใครเอาไป
อ๋ออันนี้เป็นเหรียญ
แบ่งอหย่างแบ่งของ
หลายประเทศอ่ะแล้วก็เหรียญบาทไทย
มีดาบดาบอหย่างวะ
เก็บเป็นของเก่ามีดาบเก่าด้วยมีดาบด้วย
แบงค์10ใครไม่เคยเห็นแบงค์10มาดูแบงค์10
ไหนแบงค์10นี่เหรอ
แบงค์10
อ๋อ โอเคมีจักรด้วยจักรถักผ้า
จากสมัยเก่า
เฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย
อันนี้คืออะไร
อันนี้ไดโนเสาร์หยอดเหรียญปะเนี่ย มีไดโนเสาร์หยอดเหรียญนะ
เป็นตัวยักษ์
อะไร
อันนี้เป็นตัวยักษ์
ไหน
ตัวยักษ์
อ๋อ มันเป็นตัวยักษ์เลย
ยังไม่ถือว่าปั้นจ้ะ
นี่พัง
ไม่จ๋า
นี่พัง
น้ำเลิกก็
ยังอยู่ เฮ้ยระวังหัวนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เหมือนคาเฟ่นะ อืม ก็อากาศก็ร้อนๆนะครับ มีเจ้าหมีด้วย อ่านปะ สวย
ต้องทำมัน
อันนั้นก็วิว
อ้าวเป็นปองนี่อย่างวะ
ค่ะ ตรงไหน
เอาไปให้บอลเป็นปอง
ลองแต่
ไม่ไปมา มันเป็นหู
หูแต่
มันเป็นปองกังมาเห็นแล้วนะ
ดินสดตัวหรือเปล่า
หืม
ดินสดตัว
มันเป็นน้ำตก
ลมเย็นดีครับ เอ้ย มีรังนกด้วย โอ้โห ธรรมชาติมากเลยครับมีรังนกด้วยธรรมชาติมากๆ น่าฮักน้อยนะฮักน้อย ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ ที่เล่นตรงนี้ด้วย อ่างกุชชี่อ่างกุชชี่ อ่างกุชชี่ด้วยครับ วันนี้นักท่องเที่ยวน้อยเพราะว่า มันน่าจะ วันนี้นะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ครับมีปลามีสระน้ำด้วยนะครับ มันจะมีปลาด้วยปลาเยอะด้วย สวยเลยแหละ นี่นะ มาพักน้อย ก็ รวมๆแล้วก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดี มีบัวมีอันนี้เหมือน ว่าบรรยากาศก็ข้างๆก็จะมีเป็นเขารอบๆเลยนะครับ ไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนทุ่งนาของคนที่เขา ทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ เขามีวัวมีควายเลี้ยง มีวัว บรรยากาศเหมือนอีสานเหมือนอยู่บ้าน <laughs> เหมือนอยู่บ้านตัวเอง ดี บรรยากาศดีครับ ก็ไปโน่น สวยอยู่ครับสวยต้องลองมาเที่ยว จะถามว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาไม่แน่ใจว่า เป็นช่วงอันนี้หรือเปล่าช่วงข้าวเนี้ย นี่ข้าวก็สวย ข้าวกำลังออกรวง เถียงนาน้อยคอยรัก
ร้านกาแฟเล็ก
เย็นนิด
ๆฮะ
ถ้าของฉันตรงไหนนี่สตรอเบอรี่
นี่
สตรอเบอรี่ อันนี้ชามะนาว
นี่สตรอเบอรี่ อืม
กบ ทุ่งนาน้อย
โอเคเอาชามะนาวมาชิมหน่อย
อืม อืม
สตรอเบอรี่อร่อยมากเลย
แต่ตอนนี้ สำหรับค่าเข้านะครับก็จะมีค่าตั๋วคนละ 20 บาทครับ ซึ่งตอนที่ผมมาก็จะเป็นโปรโมชั่น ค่าตั๋ว 20 บาทต่อคนสามารถใช้เป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้นะครับ เราก็จะซื้อเครื่องดื่มก็จะเป็นส่วนลด แล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ อยากสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มไปกินที่ซุ้ม ที่ว่าเป็นเถียงนาครับ ก็สามารถโทรเรียกเขาแล้วก็สั่งเมนูอาหารได้เลยนะครับ ซึ่งเมนูอาหารก็จะติดตาม เถียงนาครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู
โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันดีกว่า ตรงนี้สวยมากเลยมันเป็นภูเขา
นี้เราก็จะไปต่อที่ ตอนนี้เป็นเวลา 4:30นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4:30ก็ เราก็เลยจุดที่เราไปเมื่อกี้ ใกล้ๆเขื่อนขุนด่านก็เลยจะแวะเขื่อนขุนด่านปราการชล สักหน่อยนึงครับ โอเค ไปดูกันเลย กินอะไรไหม
อืม
กินอะไรไหม
ไม่
เฮ้ยแต่หอมโตเกียวมากเลยนะ
ของนี่ไงโตเกียวเคฟญี่ปุ่น
อุ้ย เตะหิน ใช่เหรอ ไม่ใช่นี่ อยากกินโตเกียวไส้เค็มเมื่อกี้
ฮะ
อยากกินโตเกียวไส้เค็ม
โคตรเอา
ฮะ
โคตรเอา
ไม่ใช่ ใต้เขื่อนขุนด่านนะครับ ก็จะมีพื้นที่เป็นเหมือนตลาดนัดครับ ซึ่งมีคนมาขายของมากเลย แล้วก็มีคนมาเล่นน้ำที่ใต้เขื่อนด้วยครับ ผมเคยมาแล้วหลายครั้งก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับ ไง
เย็น
เย็นไหม
ลองเอาไปจุ่มมั่งติล่ะ
โอ้ยพอเสียข้านจุ๊บ ได้ล่างตีไปละ ฮะไปใส่ต่อกันปะ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม
น้ำเย็นน้ำเย็นมากเลย
เหนื่อย น้ำเย็นเหรอ
เออ
กลับกันเถอะ ก็ เราจะกลับกันแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ ก็หมดทริปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วครับ ก็ ดูดวงอาทิตย์ สวย ก็ สำหรับท่านใดที่ท้อหรืออะไรนะครับ ก็อยากให้มองดวงอาทิตย์นั่นแหละ มันสวยดี คำคมอารมณ์ดี โอเค
โกโก้
โกโก้ไปกลับเถอะ